สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ฝั่งลาวและฝั่งไทย ผู้ที่อยู่ต่างประเทศ กับผู้ที่ไปทำงาน กทม. มื้อนี้จ่าล้านได้ลงมาหาแม่ เอาจิหล่อมาส่งแต่มื้อนั้นพุ้นล่ะ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนลงมา กับพี่น้องเนาะ พี่น้องก็สิกลับแล้วล่ะ พี้ละเฮือนอยู่ พี้ละเฮือน พาหลานลงมายามแม่ว่าซั่นเถาะ <laughs> พี่น้องก็จั่งว่าสิกลับ กลับเมือพุ้นละ เมือนาลามพุ้นละพี่น้อง มาบ้านหนองวัด นี่ล่ะ อยู่ในเฮือนนี่ล่ะ มายามแม่อยู่ในเฮือนนี่ ไป เข้าไปหาแม่พี่น้องบัดนี้ โอ้ เพิ่นปลูกหด ปลูกหยังนี่แม่ ปลูกหยังน้อนี่ งามเนาะพี่น้องเนาะ ดอกไม้เพิ่น สดๆ เด้อพี่น้อง บ่แม่นดอกไม้อันนั้นเด้ ปลอมนี่ สดเด้นี่ ปลูกไว้ ดอกไม้สดๆ ของแท้พี่น้อง นี่ บ่แม่นอันนั้นเด้อ เพิ่นปลูกไว้ ดอกไม้นำเฮือน โอ้ ปลูกไว้ตัวนี้ ตัวนี้คือสิบ่สดปานใด <laughs> ตัวนี้สิสดอยู่พี่น้องเอ้ย ไป นี่แหละพี่น้อง แม่ของจ่าล้าน <laughs> แม่ปิดหน้ามาก่อนแม่ เฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้นี่ นี่ สบายดีพี่น้องเด้แม่ <laughs> สบายเพิ่นแน่
สบายผู้ใด
สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง ว่าแนวใด
เออ ว่า <laughs> นี่ล่ะแม่พี่น้อง กำลังสิเคี่ยวหมาก เอาเห็ดเอาหยังมาต้อนเพิ่นเลย กับที่รอสิเมือแล้วล่ะ จักหน่อยยังสิเมือ อยู่ในเฮือนนะพี่น้องเนาะ นี่ ก็สิไปเติมน้ำมันก่อนพี่น้องเอ้ย อื้อ แม่นเนาะ ทางบ้านเหนือคือจะค่อนคุ้มอยู่พี่น้อง เติมน้ำมันซะก่อน จั่งสิได้กลับ โอ้ย มาฮอดปั๊มน้ำมันแล้วพี่น้องเอ้ย มันสิมีน้ำมันให้เติมบ่เด้ คืออึดแต่น้ำมันนี่ เติมน้ำมันเลยผู้สาว น่ะ ผู้สาวมาน่ะ <laughs> มาเติมน้ำมันให้ โอ้ย ผู้สาวเพิ่นก็เรียนจบปริญญาตรีใหม่ๆ พี่น้อง เอา 40,000 กีบ บ่ถ่ายให้เห็นดอก ผู้สาวขี้อายพี่น้อง ผู้สาวเติมน้ำมัน ฝากช่องเลยเด้อ จักบ่ ฝากช่องแน่ เออ ติดตามให้แน่เด้อ จ่าล้านนาลาม บ่ติดตามบ่จ่ายได้เงินนี่ กระเทินได้มาแล้วมาแวะเบิ่งพี่เบิ่งน้องซะก่อน โอ้ย พากันเฮ็ดอีหยังอันนี้น่ะ หาหินไปขายบ่
ไปเฮ็ดหนทาง
บ่
ทาง
เฮ็ดทางพัฒนาหมู่บ้าน
โอ้ ซั่นบ่ ขยันเนาะ ขยันเนาะ
ขยัน ขยัน สร้างหมู่บ้านเด้
ขยัน ขยัน นี่แหละพี่น้อง บ้านจ่าล้านอยู่ที่นี่แหละ ความสามัคคีเป็นเลิศเด้ บ้านข่อยเด้
ต้อง
เนี่ย อ่ะ ไปพี่น้องกลับบัดนี้ เดี๋ยวกลับ มาพี่น้องเนาะ มาฮอดสวนบ้านหนองวัด โอ้ย ทิวทัศน์ เขาก็ยังว่าแล้วหมดท่งเลยล่ะ ดำนาเฮ็ดนา บ้านเขาเจ้า <laughs> กลายเป็นบ้านเขาเจ้าเลยเดี๋ยวนี้ ไป เมือพี่น้องบัดนี้ ไปพี่น้องข้ามขัว นี่แหละขัวห้วยกอกพี่น้อง แห่งที่สอง แห่งที่หนึ่ง <laughs> แห่งที่สองก็อยู่แคมบ้านหนองวัดนั่นแหละ ขัวเพิ่นก็ หาเห็ดบ่ได้บ่เห็น บ่หาเห็ดไข่ ทางก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ไป สิฮอดบ้านนาปงจั่งว่ากัน สิถ่ายให้เบิ่ง พี่น้อง บัดนี้มาฮอดบ้านนาปงแล้วเนาะ บัดนี้เนาะ มาฮอดเฮือนลูกสาวเพิ่นที่อยู่บ้านนาปง ก็บ่มีของฝากของต้อนดอก ไปพามาฟ้าว ก็ลูกสาวว่าอย่าฟ้าวเมือเด้อว่าซั่น เนาะ สิเอาหมากลำไยให้ว่าซั่น ไปเบิ่งหมากลำไยพี่น้องบัดนี้ ไปพี่น้องไป นี่ๆๆ กำลังย่างไปนี่ๆ พี่น้อง นี่ละ ก็สิฮอดต้นหมากลำไย ลูกเขยเพิ่นก็ โอ้ย พุ่น ลูกเขยเพิ่นนี่นะ กำลังขึ้นหมากลำไยให้ ดกหมากลำไยปีนี้ พี่น้องเอ้ย ดกหลาย พ่อเฒ่ามายามว่าซั่น <laughs> พ่อมายาม ก็เลยว่าขึ้นหมากลำไยให้ซะก่อน พี่น้อง ดกหลาย บ่แต่หมากลำไยเด้อ ปีนี้หมากหยังก็เป็น หลายหลายพี่น้องเอ้ย หมากหยังก็หลาย หมากเพชรหมากไม้นี่ หมากหยัง หมากเฟืองพี่น้องนี่ โอ้ย หมากเฟืองนี่แฮงหลายนี่ หมากเฟืองนี่ก็หลายหลาย ดกเนาะพี่น้องเนาะ นี่ บัดนี้ โอ้ย หมากลำไยนี่แฮงคักนี่ หมากลำไยทางนี้ โอ้ย ดก พี่น้อง ดก พี่น้อง หมากลำไยดกหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ ปีนี้ไผอยากได้ก็มาติดต่อซื้อเอาโลด คันบ่หมดก่อน <laughs> นี่ละ เพิ่นก็บ่มีของฝากของต้อนว่าซั่น สิขึ้นหมากลำไยแล้วให้พ่อเอ้ยว่าซั่น เออ ก็บ่เป็นหยัง ทางนี้ก็ห่วย ยังคักแน่เนาะ จะมาต้อนพวกผู้ดำนาพุ้นละ อยู่ทางบ้านพุ้นละ ทางบ้านนารามพุ้นละ สิเอามาต้อนพวกเพิ่นทางนี้ละ พี่น้องเนาะ ไป พี่น้องมานี่ ไป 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 พี่น้องไป พุ้นละ เขามาเฮือนพุ้นละ ปิดลงมาแล้วพี่น้อง หมากลำไย อุ้ย ดกตัวน่ะ เป็นพัวเป็นพัวอยู่นี่ นี่ น้องเอ้ย คือบ่ไปขาย คือบ่เอาไปขายเนี่ย โลเท่าไหร่เลย เขาซื้อกัน โอ้คือถือแท้เนาะ อยู่ปากซองโลเท่าไหร่วะ
มันก็บ่หลายได้อยู่นี่
โล 20,000
เออ แม่น20,000ซ้ำกัน
เนาะสิประมาณนี้เนาะโล 20,000 แหละ
ยังมีแต่ใบบ่
ใบ
แล้วนี่หมากมันเนี่ยเพียบเลยนี่นะนั่นคือบ่นะ คิดตรงนี้
เอาลงมาหลายแท้
ซีมก่อนแล้วมันยังกะยา
ว่าสิให้
ซีมก่อน
ขอเสียนเอาลงวัดมื้ออื่นนำอันนี้นะ
จังกินละ
ต้องใส่บาตรให้บ่ทันเลยว่าได้บุญ
พ่อใหญ่น้ำเมื่อนี่เพิ่นนี่ดำหน้าอยู่
ร้านอยู่พอ
เมื่อให้
หวานหวานหวาน
มันสุกค่ะ อันนั้นเอาลงมากินสิบ่
ให้เลยไถ
มาฮอดบ้านทั้งทีเนาะมันพงมายามผู้เฒ่าผู้แก่ซะก่อน มาเยี่ยมพ่อใหญ่เผาซะก่อน พ่อใหญ่เผาอยู่บ่หั่นน่ะ โอ้ยไสแหละ ไสทางเข้าทางนี้เนาะ ไหวเด้ เยี่ยมอยู่ฮะ มาเยี่ยมพ่อใหญ่ก่อน ว่าไสแหละ พ่อหมู่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เออเฮ้อ โอ้โอ้ โอเคเดี๋ยว เขาเพื่อนพ่อใหญ่เผาชวนพี่น้อง ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าแม่อายุ100 ปีหรือบ่
มาขายยาบ่
บ่ได้มาขายยาไม่ใช่มาเล่นนำพ่อใหญ่เผา
เจ้าเป็นไผ
บ่บอกดอกว่าเป็นไผกันเจ้าสิบอกใช่เหรอพ่อใหญ่เผานะ
ยา
ยังไปต่อนกเขาอยู่บ่
บ่แล้วยังขึ้นเฮือนน้อยลงนะ
โอ้ยังต่อได้กินต่อ ผู้เฒ่าก็มาให้แม่คือกัน ต่อ ได้กินต่อ กินได้แม่เมื่อได้นะ
ไว้ให้ไก่มีแต่ขี้ยาพ่อใหญ่เด้อ
นี่เพิ่นลงมาเลยพี่น้องสบายดีพ่อใหญ่ เป็นแนวใด
ฮะ
เป็นได้แข็งแห้งอยู่บ่คุมื้อนี้
ไปได้อยู่
ไปบ่ได้ไปต่อนกเขาตียาแล้วบ่
บ่ได้
ข่อยบ่
จื้อข่อยอยู่บ่แหละ
ฮะ
จื้อข่อยอยู่บ่แหละนี่
บ่
จ้างกันเจ้าก็บ่จื้อข่อยไปหลายปีเลย อ่ะพี่น้องสิได้กลับแล้วนั่งร่มน้ำเพิ่น น้ำพ่อเฒ่าพ่อเฒ่าเผา นี่แหละเป็นพ่อของ อาจารย์คำพด แม่นบ่แม่นแน่นอน พ่อของอาจารย์คำพดเอ้าฮู้จักกันเห็นกันดูอยู่เลย
เออเจอกันด้วย
เอากันดูอยู่กับเพิ่น
เมื่อวาน
เห็นกันดู อาจารย์คำพดสิได้กลับเด้อพี่น้องเด้อครับพ่อเด้อ
เอออยู่ดีไม่แห้ง
โดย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 
อยู่ดีไม่แห้ง
อ๋อได้แล้ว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 
เห็นมันมา
โดยโดยสิมายามเพื่อนนางสิมายามใหม่ เดี๋ยวหน้าก็สิมีตอนมาอยู่ดอกนี่มันมากระทันหัน <laughs> ออกข้างเก่าอย่างนี้เนาะ
เออสาวกันใหญ่
เออร้านสาวก็ใหญ่เลยมากบัดนี้ <laughs> พี่น้องกลับเลย พี่น้องกลับมาบัดนี้ หลังจากแวะลูกสาว แวะพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเผา พ่อใหญ่เผา สิกลับเมือนาลามซั่นล่ะบัดนี้ ไปพี่น้องกลับ อ่ะ พี่น้อง บัดนี้สิออกจากหนองอีเหลืองแล้ว เฮาก็สิไปแวะกินข้าวเที่ยง ก็คือเฝอ เฝอ เฝอเนาะ เฝอหรือว่าก๋วยเตี๋ยวพุ้นแหละ อยู่ทางเมือพุ้นล่ะ บ้านหนองเม็ก พี่น้องเนาะ สิไปแวะกินอยู่หั่นซะก่อน จั่งสิเมือ ไปพ้อกันอยู่พุ้นละพี่น้อง บัดนี้ หนองเม็กพุ้นละ บ่แวะบ่ได้เด้ มาต้องมาแวะกันนี่พี่น้อง ฮ้านเฝอที่บ้านหนองเม็ก บรรยากาศก็กันเอง แม่ดำนา แม่ดำนา ข้าดำนา เออ บ่ทันแล้วง่ายดอก โอ้ เฮ็ดสองท่งพุ้นเด้ เฮ็ดนาสองท่งปีนี้
โอ้ย เฮ็ดหลายเนาะ
อ่ะ นี่แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้อง บรรยากาศ ไป นั่งถ่ากินเฝอซะก่อนบัดนี้ ผู้ละถ้วยกับลูกสาว มา บัดนี้พี่น้อง กินเฝอ เฝอก็ถ้วยบ่แพงดอกพี่น้อง ไอ้ถ้วยละ 20 บาท หรือว่า 20 บาท นี่แหละ เฝอเพิ่นก็ โอ้ มีแต่แซ่บๆ ตัวพี่น้อง เฝอก็ราคากันเอง ฮ้านเฝอมัน 20 บาท คันไผไกลมาบ้านหนองเม็กก็มาแวะเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ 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 พี่น้อง นี่ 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 เพิ่นนี่ผัก เพิ่นเอาผักให้ นี่ ถ้วยละ 20 บาทพี่น้อง นี่ ถ้วยละ 20 บาทนี่ ข้างท่งไฮ่ท่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ทางเฝอเพิ่นตั้งกันอยู่บ้านหนองเม็กพี่น้อง คันมาผ่านไผผ่านมาก็มาแวะอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ กินซะก่อน ให้ลูกสาวกินซะก่อน แล้วก็ย่างไปจ่ายเงินอยู่ข้างในซะก่อนพี่น้อง <laughs> ข่อยจักบาทลูกข่อย
20 บาท
สองอันเลย
พอดีเป็น 50
เป็น 50 เนาะ
กับน้ำปั่น
น้ำปั่นพร้อมเนาะ เดี๋ยวราคาถูกพี่น้อง อุดหนุนเพิ่นได้เด้อ อุดหนุนเพิ่นได้ แม่ค้าเพิ่นก็ใจดีตัว ให้ถ่ายอยู่ตัวนี้ไปค่ะ เออ ขออนุญาตเด้อ ถ่ายซะก่อน มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อ อุดหนุนเพิ่นได้ แวะได้ บ้านหนองเม็กเด้อ เพิ่นว่า ราคากันเองข้างโรงเรียน นี่ นี่ นี่พี่น้อง แล้วพี่น้อง เฝอถ้วยละ 20 บาท บ้านหนองเม็ก เขตหนองบัวทาเฮานี่ล่ะ สปป.ลาว สะหวันนะเขตเฮานี่ล่ะ มาอุดหนุนกันได้เด้อพี่น้องเด้อ อุดหนุนเพิ่นได้เด้อ ไปพี่น้อง บัดนี้ กินเฝอถ้วยละ 20 บาท กับน้ำปั่นแล้วกับลูกสาวแล้ว บัดนี้สิกลับเด้อพี่น้องเอ้ย สิกลับเมือพุ้นละ ทางนาลามพุ้นละพี่น้อง กลับเด้อบัดนี้เด้อ เฝอถ้วยละ 20 บาท บ้านหนองเม็กพี่น้อง มาอุดหนุนเพิ่นได้เด้อ บ้านหนองเม็กเนี่ย สปป.ลาวเฮานี่ล่ะ พี่น้อง บัดนี้มาฮอดเฮือนแล้วบัดนี้ หลังจากเมือส่งของกินให้แม่ เมือยามแม่ ยามย่าก็ยามหมู่ยามคู่แน่ ไปแวะพี่น้องอยู่ทางหนองเม็กนำแน่ ไปกินเฝอกินเตี๋ยวนำเพิ่น โอ้ย แซ่บ ถ้วยละ 20 บาทเด้อพี่น้องเด้อ ทางนั้น คลิปนี้ก็จบไว้พอส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับขอบใจสำหรับผู้ที่ติดตาม ฝั่งลาวฝั่งไทย ผู้ที่อยู่ประเทศนอก หรือผู้ที่ไปทำงานกรุงเทพฯ เนาะพี่น้องเนาะ สำบายดี